ผมสิบตำรวจเอกนิติราชสุรัตน์ ตำแหน่งผู้บังคับหมู่ป้องกันและปราบปรามสน.พระราชวังผมขับรถให้ผู้กองนั่ง
คุณตำรวจกำลังขับรถให้ผู้กองนั่งออกตรวจอยู่ครับ
ได้รับแจ้งเหตุตายรถที่วัดโพ
ไอ้นุชวัดโพโอ้ไอ้ชั่วที่ไหนทำเนี่ยวัดโพวัดหลวงเชียวนะเฮ้ย
ได้รับแจ้งเหตุตายรถที่วัดโพ
เอ้าถึงไหนไปถึงไหนมันรีบไปหรือเปล่า
ตายรู้ที่ว่าโอ้ผู้กองมันยอมไม่ได้ไอ้หนีได้ไงเนี่ยผู้กองฮะมันตายได้ยังไงมันปั๊บหลวงเลยนะผู้กอง อย่างนี้นะมันเหยียบย่ำกัน
แล้วผู้กองเป็นลูกข่างเบเบดเลยโอ้โหเฮ้ยมันจะรีบไปจับหรือไปทำไมกลัวดูถ่ายรูปไม่ทันหรือเปล่าวะเนี่ยรีบสักขนาดนี้รีบไม่ห่วงผู้กองเลย
เอาถึงแล้วครับกองครับถึงแล้วครับกองแล้วครับ เอาเฮ้ยผู้กองทำไมไม่ลงวะเนี่ยผู้กองถึงแล้วครับ
ลงแล้วลงมาหงายเงือบเลย
ทำไมหมดสภาพอย่างนี้เนี่ยโอ้เอ็งจะเล่นอะไรนักหนาวะเนี่ยเฮ้ยถ้าผู้กองไม่ไปเดี๋ยวผมไปก่อนเดี๋ยวไม่ทัน
อ๋อไม่ทันดูเขาเฮ้ยคิดอะไรไม่ห่วงผู้กองเลย
เฮ้ยนี่ถ่ายรุดอยู่ใช่ไหมเนี่ย โอ้ยหน้าด้านไหนถ่ายรุดอยู่ไหนบอกมาดูนี่
นี่ไงใส่นวด
ฮะ
ไม่นุด ไม่แก้ไม่อะไรใส่เสื้อผ้าครบชุดว้ายถ่ายนวดไม่ได้ถ่ายนวดถ่ายนวดแผนไทยต้องถ่ายที่วัดโพถูกต้องพี่ผิดฟังผิดอยู่คนเดียวเลย
ถ่ายนวด
ใส่นวด
เฮ้ยผู้กองอะ สองดอกมาเลย
จะรีบทำไมเขาถ่ายนวด
เอาสักทีรีบนักรีบมาจับนักไอ้ถ่ายนวดเนี่ย ไหนไหนเคล็ดแล้วเนี่ยนวดต่อเลยผู้กองเป็นหมอนวดสักวันจัดเต็มชุดใหญ่เลย
กระชากรถอย่างรุนแรงออกตัวรถอย่างรุนแรงเพื่อจะไปที่เกิดเหตุให้ทันเห็นคอ20อยู่ผมมาเนี่ย ไม่สายมาสายไปสายมาชายต่างชาติมาถ่ายทำสารคดีวัดโพไม่ได้โป๊ไม่ได้อะไร
ขอขอบคุณสิบตำรวจเอกนิติราชสุรัตน์ผู้บังคับหมู่งานป้องกันปราบปรามสน.พระราชวังเจ้าของเรื่องคิดว่าถ่ายโป๊